สวัสดีครับเด็กๆสวัสดีครับครูเหมียว
สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะครูน็อตวันนี้นะคะในหน่วยที่ 9 ค่ะบ้านของฉันนะคะ เรื่องที่ 5 ค่ะการดูแลรักษาบ้านนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นนะคะที่เราจะมาเรียนรู้กันนะคะ เกี่ยวกับการดูแลรักษาบ้านนะคะครูน็อต
ครับผม
ให้เด็กๆนะคะ ไปชมนิทานบ้านใหญ่ในเมืองกรุงค่ะ ไปชมนิทานกันเลยไปกันเลยค่ะ
ไปเลยครั บ
นิทานเรื่องที่ 9 บ้านใหญ่ในเมืองกรุง อนุบาล2เล่ม1วันนี้คุณครูพาเด็กๆขึ้นรถไปทัศนศึกษาในเมือง ในระหว่างการเดินทาง น้องก้องและน้องโบชวนเพื่อนๆดูบ้านหลังใหญ่ในเมืองที่เด็กๆไม่เคยเจอ น้องก้องมองไปนอกรถแล้วอุทานว่า โอ้โห บ้านอะไร สวยจังเลยครับ เด็กๆสังเกตดูนะคะ บ้านสร้างหลังเดียว มีสนามและสวนหย่อมด้วย นั่นคือบ้านเดี่ยวจ้า คุณครูบอกให้เด็กๆสังเกตดูบ้านแบบต่างๆ ที่สร้างอยู่ริมถนน แล้วบ้านสร้างเรียงติดกันเป็นแถวยาวๆ เรียกว่าอะไรคะคุณครู น้องโบถามขึ้นบ้าง เรียกว่าทาวน์เฮาส์ค่ะ มีสวนหน้าบ้านและพื้นที่จอดรถได้ คุณครูชี้ให้เด็กๆสังเกตรายละเอียดของทาวน์เฮาส์ เมื่อรถผ่านถนนหลายสายในเมือง เด็กๆมองสองข้างทาง น้องฟ้าเริ่มสงสัยจึงถามว่า ทำไมที่อยู่อาศัยของคนในเมืองจึงไม่เหมือนกันคะ มีตั้งหลายแบบ บางหลังสร้างด้วยไม้ บางหลังสร้างด้วยปูนทั้งหลัง บางหลังก็สร้างด้วยไม้ครึ่งหนึ่ง สร้างด้วยปูนครึ่งหนึ่ง แต่ที่นี่แปลกๆเยอะมากค่ะ น้องฟ้าไม่เคยเห็นเลยค่ะ คุณครูเล่าให้เด็กๆฟังว่า ในเมืองมีคนอาศัยอยู่กันเยอะมาก ต้องการที่อยู่อาศัยจำนวนมาก แต่การสร้างบ้านเดี่ยวมีราคาแพง บางแห่งไม่มีพื้นที่สร้างบ้าน จึงสร้างเป็นตึกสูงๆ แล้วแบ่งเป็นห้องที่ต้องจ่ายค่าเช่า เราเรียกว่าอพาร์ตเมนต์ แต่ถ้าเป็นอาคารชุด ในห้องชุดจะมีห้องน้ำ ห้องนอน ห้องครัว เรียกว่าคอนโดมิเนียม เด็กๆมองตึกที่อยู่รอบๆสิคะ น้องโบดูโน่นสิ บ้านสองหลังสร้างติดกัน ไม่มีรั้วขั้นกลางบ้านเลย แปลกจัง ไม่เคยเห็น น้องก้องร้องเรียกให้น้องโบดูบ้านแปลกๆข้างทาง นั่นเขาเรียกว่าบ้านทาวน์เฮาส์ ผนังของบ้านจะติดกันเลย คุณครูอธิบายให้เด็กๆฟัง ในเมืองนี่ดีจังเลยนะครับ มีบ้านแปลกๆให้ดูเยอะแยะเลยครับ น้องก้องบอกคุณครูและเพื่อนๆ ในหมู่บ้านของเราก็มีบ้านที่สร้างหลายแบบเหมือนกันนะจ๊ะ เรียกต่างกันตามวัสดุที่ใช้ในการสร้างบ้าน เด็กๆลองนึกถึงบ้านของตนเองนะคะ ถ้าบ้านที่สร้างด้วยไม้ เรียกว่าบ้านไม้ บ้านที่สร้างด้วยอิฐและปูน เรียกว่าบ้านอิฐ บ้านที่สร้างด้วยฟาง หรือใบไม้ต่างๆ เรียกว่ากระท่อม และยังมีบ้านที่สร้างด้วยดินเหนียว เรียกว่าบ้านดินด้วยนะคะ ไหนลองอธิบายบ้านของตนเองให้ครูฟังสิคะ เด็กๆและคุณครูเล่าเรื่องบ้านของตนเองอย่างสนุกสนาน ตลอดการเดินทางไปทัศนศึกษา เข้าใจแล้วค่ะคุณครู ดีจังเลยที่พวกเราได้ออกมาเห็นบ้านแบบต่างๆในเมือง น้องฟ้าพูดและยิ้มอย่างมีความสุข เด็กๆตกลงกันว่าจะวาดภาพสิ่งต่างๆที่ได้เห็นในเมืองนำกลับไปฝากที่บ้าน
ทีนี้ครูเหมียวเราไปทำชมนิทานแล้วใช่ไหมครับครูเหมียว
ค่ะ ใช่แล้วค่ะคุณน็อต
เด็กๆได้รู้กันเรื่องถึงบ้านในบ้านใหญ่ในเมืองกรุงใช่ไหมครับ
ค่ะ
วันนี้เราจะมาเรียนการดูแลรักษาบ้านทำยังไงจะให้บ้านสะอาดครับคุณครูเหมียว
ค่ะ โอ้บ้านสะอาดและน่าอยู่ใช่ไหมคะคุณน็อตค่ะ
ใช่ครับครูเหมียว
มีวิธีอะไรบ้างเอ๊ะเด็กๆรู้ไหมคะมีวิธีอะไรบ้างทำให้บ้านของเราสะอาดและน่าอยู่มากขึ้น
อ่า ใช่ครับ
ค่ะ
ต้องมีอุปกรณ์นะครับครูเหมียวเนาะอย่างเช่นเราจะกวาดบ้านเราใช้อุปกรณ์อะไรในการกวาดบ้านครับคุณครูเหมียว
ใช่แล้วค่ะ อย่างเช่นการกวาดบ้านก็คือใช้ไม้กวาดนั่นเองค่ะคุณน็อตนะคะไม้กวาดกับที่ตักถังขยะค่ะคุณน็อต
อ่าครับ ใช่ครับคุณครูเหมียว
ค่ะใช่แล้วค่ะกวาดบ้านค่ะ
อ่าถ้าสมมุติเรามีที่ไม่เอ่อเราไม่มีที่กวาดบ้านใช่ไหมครับครูเหมียวเราสามารถมีที่ดูดฝุ่นก็ได้เนอะครูเหมียวเนาะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะบางบ้านช่วงนี้เขาก็มีที่ดูดฝุ่นแล้วค่ะคุณน็อตนะคะเป็นที่ดูดฝุ่นเนี่ยก็จะดีหน่อยก็คือจะเข้าไปตามซอกต่างๆได้ดีมากเลยค่ะคุณน็อตเดี๋ยวนี้เนาะใช่แล้วค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับคุณครูเหมียว แล้วต่อไปคืออย่างที่ว่าคุณน็อตเคยบอกคลิปที่แล้วคือการถูบ้านใช่ไหมครับครูเหมียว
ใช่ค่ะเมื่อกวาดบ้านเสร็จแล้วเราก็จะต้องถูบ้านนะคะเพื่อที่จะให้ทำไมนะคะพื้นของเราไม่ลื่นเนาะ
ใช่ครับคุณครูเหมียว
บ้านไหนที่ไม่ค่อยถูนานๆเนี่ยพื้นจะเหนียวค่ะคุณน็อตนะคะกวาดบ้านเสร็จเราจะต้องถูบ้านด้วยเพื่อที่จะให้พื้นหอมพื้นลื่นนั่นเองค่ะก็จะใช้ไม้ถูพื้น
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็น้ำยาค่ะคุณน็อตน้ำยาเป็นน้ำยาถูพื้น
ใช่ครับคุณเหมียว
สำหรับถูพื้นนั่นเองแต่เมื่อระหว่างที่เราถูพื้นเนี่ยเราควรไปเหยียบเล่นไหมคะคุณน็อต
ไม่ครับไม่เลยครับ
ไม่เลยค่ะเดี๋ยวเหมือนคลิปที่แล้วใช่ไหมที่คุณน็อตบอกไปเกิดอุบัติเหตุในบ้านเลยคุณน็อตไม่ฟังคุณแม่
<laughs> ใช่ ใช่ครับ
ลื่นค่ะหัวแตกหัวโนเลยนะคะเพราะฉะนั้นให้เด็กๆระมัดระวังด้วยเนาะให้มันแห้งก่อนนะคะ
ใช่ครับ ข้อต่อไปคือ
ค่ะ
เด็กๆเป็นเด็กๆนี่ชอบทำเลยใช่ไหมครับครูเหมียว
ใช่แล้วค่ะ คืออะไรคะ
คือการเขียนฝาผนังคุณเหมียว
อันนี้แย่เป็นสิ่งที่แย่มากเลยค่ะคุณน็อต
ใช่ครับ
ผนังบ้านของเราเนี่ยบางครั้งเราทาสีสวยงามหรือทำเป็นรูปตุ๊กตารูปอะไรก็แล้วแต่สวยๆแล้วเนี่ยเด็กๆเห็นแล้วอู้อยากเขียนมากเลยแบบนั้นไม่ดีนะคะคุณน็อต
ใช่ครับคุณเหมียว
ไม่ควรเขียนเลยค่ะถ้าอยากเขียนไปเขียนในกระดาษเลยนะคะ
ใช่ครับ
บ้านของเราอาจจะเปื้อนได้คุณแม่ก็จะต้องมาทำความสะอาดอีกใช่ไหมคะคุณน็อต
ใช่ครับ เพราะว่าเด็กๆชอบเขียนอยู่แล้วมาโรงเรียนก็เขียนโรงเรียนก็เขียนใช่ไหมครับคุณเหมียว
ใช่แล้วค่ะบางโอ้คุณเหมียวเห็นค่ะในห้องเรียนนะไม่ต้องห้องเรียนบางคนก็ไปแอบเขียนฝาผนังเลยตามห้องก็มีค่ะคุณน็อต
ใช่ครับ ใช่ครับคืออีกอย่างหนึ่งคือการทำความสะอาดหน้าบ้านหรือการตัดหญ้าครับคุณครูเหมียว
ค่ะ ใช่แล้วค่ะการตัดหญ้าแต่ตรงนี้คือเด็กๆใช่ค่ะเด็กๆอาจจะทำไม่ได้เนาะก็ต้องเป็นผู้ใหญ่นะคะหรือผู้ปกครองหรือคุณพ่อคุณแม่นะคะก็คือคนที่เขาเชี่ยวชาญหรือว่าโตแล้ว
ให้คุณใหญ่เนาะ ครับผม
นะคะเพราะว่าอุปกรณ์เนี่ยอาจจะเป็นใบมีดมันอันตรายค่ะคุณน็อตนะคะเพราะฉะนั้นให้ผู้ใหญ่ทำเนาะเพื่อที่บ้านเราจะได้สะอาดถ้าปล่อยให้บ้านรกๆเนี่ยตรงลานบ้าน
ใช่ครับ จะ มีอะไรอยู่นั่นเนาะมีสัตว์เลื้อยคลานครับคุณเหมียวอ่า
อาจจะเป็นยังไงคะคุณน็อต ใช่ค่ะ สัตว์เลื้อยคลานเลยพวกงูพวกตะขาบกิ้งกืออะไรต่างๆเนี่ยอันตรายมากค่ะคุณน็อตเพราะฉะนั้นต้องทำให้บ้านของเราเนี่ยสะอาดน่าอยู่ไม่เป็นที่อยู่ของสัตว์นั่นเองค่ะคุณน็อต
ใช่ครับ ใช่ครับคุณเหมียว
ใช่แล้วค่ะต่อ
แล้วต่อไปนี่คือทำความสะอาดข้างบนครับคุณเหมียวมีอะไรบ้างข้างบนมีแมลงมีแมงอะไรอยู่ข้างบนอ่า
ด้านบนใช่ไหมคะพวก มีแมงมุมนั่นเองค่ะคุณน็อตนะคะพวกใยแมงมุมต่างๆนะคะก็ใช้ไม้
ใช่ครับ
ไม้
ไม้อยาก
ไม้ไปใช่ค่ะไม้
ไม้กวาด ไม้กวาดมีไม้กวาดบ้านกับไม้กวาดหยัดใยเหมือนกันนะครับคุณครูเหมียว
ต่างกันค่ะคุณน็อตนะคะต่างกันเลยไม้กวาดหยักใยนี่ก็จะไว้สำหรับใช้ นี่ค่ะ แมงมุมนี่กับแมงใยแมงมุมต่างหากเลยหรือว่าพื้นที่ที่มันอยู่สูงๆเราขึ้นไม่ถึงนั่นเองค่ะคุณน็อตช่วยได้ค่ะค่ะเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้กับครูเหมียวกับครูน็อตนะคะขอตัวลาไปก่อนนะคะฝากให้เด็กๆนะคะช่วยดูแลตัวเองด้วยนะคะในช่วงโควิด
ใช่ครับคุณเหมียว ครับ ใช่ครับ
-19 เนาะให้เด็กๆดูแลตัวเองนะคะแล้วก็ อยู่ที่บ้านเนี่ยนะคะไม่ควรทำกิจกรรม อะไรที่เสี่ยงใช่ไหมคะคุณน็อตหรือใช่ค่ะอันตรายนะคะดูแลบ้านของเรานะคะครูเหมียวกับครูน็อตขอตัวลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่ครับอันตรายครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย